ครับนี่คือหม่อนขาวนะครับ ได้สายพันธุ์มาจากต่างประเทศนะครับ สั่งซื้อมานะฮะเป็นหม่อนนำเข้านะครับ หายากนะ พันธุ์ขาวลูกสั้นนะครับ ไม่ใช่พันธุ์ลูกยาวเหมือนที่เขา เอามา ปลูกกันนะพันธุ์นี้จะมีลักษณะเด่นก็คือ ตัวของใบเขาเนี่ย จะเป็นใบแฉกนะครับ เนี่ย ใบจะเป็นใบแฉกแบบนี้นะครับ นี่นะฮะลักษณะใบ ตัวนี้ใบจะทำเป็นชาใบหม่อนนะครับ คุณภาพดีมากนะครับ คุณภาพส่งออกนะต่างประเทศนิยมกินนะครับ ปลูกมาเกือบ3 ปีแล้วครับเพิ่งให้ผลผลิต เพิ่งจะเริ่มติด จะตก ปีนขึ้นมาถ่ายนะครับ เดี๋ยวตกหลังคา เนี่ยสูงมากนะครับ สูงเท่าหลังคาเนี่ยเกือบ3 ปีแล้วมั้ง เพิ่งจะติดผลนี่คือลักษณะผลนะครับ เดี๋ยวดู นี่ลักษณะผล ลูกสั้นนะครับ กิ่งพันธุ์เนี่ย ซื้อกิ่งพันธุ์มา350 บาท เพิ่งปลูกเพิ่งให้ผลผลิตเดี๋ยวจะตอนกิ่งนะครับ นี่นะครับ ใบเขาจะเป็นใบเขาจะ มีความแข็งกว่าหม่อนธรรมดานะหม่อนทั่วๆไปผมว่านะ ใบจะเงากว่าครับ เงา มัน ความมัน โอ้ย